อยู่สถานีกลางบางซื่อนะครับ กรุงเทพอภิวัฒน์ เพิ่งมาครั้งแรก ใหญ่มากเลย พอดีมาจองตั๋วรถไฟ กลับบ้าน ตรงนี้ SCG ไอ้รางรถไฟเก่าตรงนี้ สถานีเก่าบางซื่อ อนาคตรถไฟความเร็วสูงนะครับ ตอนนี้กำลังสร้างสายอีสาน ตรงนี้มี รถไอ้แท็กซี่ นั่งมาจากไอ้ รถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน จากจตุจักร 20 บาท แล้วดูตามป้าย มาซื้อตั๋วง่ายๆมากเลย นี่ทางเข้าเนี่ย รถเมล์ผ่านเนี่ย เดินไม่สุดแล้วกัน เพิ่งมาครั้งแรก ทางลง อ๋อน่าจะเป็นอาคารจอดรถป่ะเนี่ยตรงนี้มีทางบันไดลงด้วย ป้ายรถเมล์ตรงนี้ฮะ รถไฟ กำลังมา รถไฟสถานีบางซื่อสถานีเก่าเนี่ย รถที่ป้ายรถเมล์ตรงนี้ จัง ล่าสุดนั่งไปเที่ยวกาญจนบุรี เมื่อประมาณ3 ปีที่แล้ว
ไพ่ไง อยู่ที่คนอ่านเห็นไพ่ มันอยู่ที่คนอ่านไพ่ด้วยจริงๆซื้อไพ่มาดูเองก็ดูได้ ไพ่มันขาวแล้ว
เดี๋ยวรีวิวดูภายนอกก่อนนะครับ ข้างนอกเขาปลูกต้น ด้านธม มีกี่ชั้นนะ 3-4 ชั้นข้างบนนะฮะ อันนี้สถานีอภิวัฒน์จะเป็นที่จอดรถไฟฟ้า เป็นที่จอดรถผ่านของรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน แล้วก็ สายสีแดง แล้วก็รถไฟ ธรรมดา ภาคเหนือภาคอีสานครับ ภาคใต้โดยทุกภาคอะ อนาคต รถไฟความเร็วสูงนะ แค่นี้ก่อนแล้วกันนะ ขอบคุณทุกคนที่มาดูนะครับ เสียงแฟนเลย